สวัสดีค่ะนักเรียน Hello students. How are you? สบายดีไหมคะ ถ้าเด็กๆสบายดี ลองพูดสิคะว่า I'm good หรือ I'm great ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ Welcome to English class by ครูอำนะคะสำหรับวันนี้เป็นวิชาเรียนภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ คลิปที่สาม อยู่ที่ Unit หนึ่ง เช่นเดิมนะคะ Back to School ก่อนอื่นเราไปทบทวนคำศัพท์กันก่อนค่ะเด็กๆ คำศัพท์ที่เราเคยเรียนไปมีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกค่ะ book repeat after me ออกเสียงตามนะคะ book หนังสือ ดูตัวอย่างประโยคค่ะ Is a book คำที่สองค่ะ notebook notebook is a notebook คำที่สามนะคะ book bag book bag is my book bag is my book bag คำที่สี่ค่ะ pen pen is a blue pen is a blue pen คำต่อไปค่ะ pencil pencil is a yellow pencil is a yellow pencil ครูไปไวหน่อยนะคะ เราเรียนแล้วเนาะ pencil case pencil case กระเป๋าดินสอนะคะ is a pencil case is a pencil case คำต่อไปค่ะ crayon crayon I have crayons ruler ruler is a red ruler is a red ruler เอาละค่ะเด็กๆ ทวนคำศัพท์เอ่อทวนบทสนทนาอาทิตย์ที่แล้วนะคะ อาทิตย์ที่แล้วที่เด็กๆอัดคลิปมาให้คุณครูด้วยคำถามว่า what's this จำได้ไหมคะ What's this แปลว่า นี่คืออะไร และเด็กๆก็ตอบว่า is a ตามด้วยชื่อของสิ่งของนั้นใช่ไหมคะ ตัวอย่างเช่น เด็กๆดูลูกศรนะ ลูกศรชี้ที่ไม้บรรทัดใกล้มากเลยใช่ไหมคะ จึงถามว่า what's this What's this is a อะไรคะ Good job is a ruler is a ruler เก่งมากค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนจากนี่คืออะไรนะคะ เราจะเพิ่มขึ้นมา ก็คือการถามว่านั่นคืออะไร แตกต่างกันยังไงคะเด็กๆ นี่คืออะไรถามสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว แต่วันนี้คุณครูกำลังจะสอนว่า นั่นคืออะไร ถามสิ่งที่อยู่ไกลตัว โดยคำถามเปลี่ยนจาก what's this เป็น what's that เด็กๆลองพูดตามสิคะ What's that? What's that แปลว่านั่นคืออะไร การตอบก็ is a เหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วยชื่อสิ่งของนั้นนะคะ ดูตัวอย่างค่ะ เห็นไม้บรรทัดไหมคะ ลูกศรชี้ไกลมากเลย จึงถามว่า what's that? What's that? คำตอบก็คือ is a ruler. Is a ruler นะคะ สรุปได้ดังนี้ค่ะเด็กๆ this อันนี้อ่านว่า this และอันนี้อ่านว่า that การถามสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวคือ what's this? What's this? นี่คืออะไร ใช้ถามสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว ส่วนการถามสิ่งที่อยู่ไกลตัวก็คือ what's that? What's that? แบบนี้นะคะ เห็นดินสอแท่งนี้ไหมคะ ลูกศรชี้ใกล้มาก จึงถามว่า what's this? What's this? เวลาตอบก็ it's a pencil แต่อันนี้ลูกศรชี้ไกลตัวเองใช่ไหมคะ จาก what's this ก็เป็น what's that? What's that? นะคะ เขาก็ก็ตอบ it's a pencil เหมือนเดิม เอาละค่ะ เรามาฝึกสนทนากับช่วง talk about it กันดีกว่าค่ะเด็กๆ มาดูตัวอย่างแรกค่ะ เห็นไหมคะ ลูกศรชี้ใกล้สิ่งของ แปลว่าถามสิ่งที่อยู่ไกลตัว เพราะฉะนั้นจะถามว่า what's this? What's this? เด็กๆลองพูดคำถามตามคุณครูนะคะ What's this? ตอบค่ะ It's a notebook. It's a notebook. คุณครูเพิ่มให้อีกคำถามหนึ่งนะคะเด็กๆ What color is it? ตั้งใจฟังคำถามนี้ดีๆนะคะ What color is it? What color is it? แปลว่ามันคือสีอะไร It's blue. It's blue. มันคือสีน้ำเงินนะคะ ลองไปฝึกข้อต่อไปอีกค่ะ ลูกศรเป็นไงคะ อยู่ห่างใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องเป็น what's that? What's that? นั่นคืออะไร It's a pen. It's a pen. มันคือปากกา What color is it? What color is it? What color is it? มันคือสีอะไร It's red. It's red. มันคือสีแดง อยู่ไกลกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องถามว่า what's that? What's that?
It's a book. It's a book. มันคือหนังสือ อีกครั้งนะคะ What's that? นั่นคืออะไร It's a book. มันคือหนังสือ What color is it? What color is it? มันคือสีอะไร It's green. It's green. มันคือสีเขียว เยี่ยมยอดมากเลยค่ะเด็กๆ Good job. เรามาสนุกคิดพิชิตแบบฝึกหัดกันนะคะ กับช่วง Time to Practice ค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆ stop คลิปไว้แล้วหยิบสมุดขึ้นมานะคะ เพราะเราจะใช้การทำแบบฝึกหัดในสมุดนะคะ หยิบสมุดขึ้นมาตีเส้นกั้นหน้าให้เรียบร้อย จะมีแบบฝึกหัดด้วยกันทั้งหมด สอง ข้อ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ตีเส้นกั้นหน้าเรียบร้อยแล้ว เขียนวันที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเวลาถ่ายส่งคุณครูมา คุณครูจะได้ทราบว่าผลงานชิ้นนี้เป็นของเด็กหญิงอะไร เด็กชายอะไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูตัวอย่างแบบฝึกหัดกันเลยค่ะเด็กๆ ข้อหนึ่งนะคะเด็กๆ ข้อหนึ่งคือครูกำหนดภาพดินสอมาให้ พร้อมกับลูกศรที่ชี้ใกล้ตัว เพราะฉะนั้นเด็กๆมีหน้าที่ตอบค่ะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง What's ตรงนี้จะใส่อะไร ระหว่าง What's this หรือ What's that อ่า ค่อยๆลอกโจทย์ใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นเขียนคำตอบค่ะ is a is a ตามด้วยคำศัพท์ของคำว่าดินสอคืออะไรนะ อีกคำถามหนึ่งค่ะ What color is it? What color is it? มันคือสีอะไร Is แล้วตามด้วยสีนะคะ นี่คือแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งค่ะ เด็กๆสามารถ stop คลิปแล้วเขียนคำถาม ลอกคำถามและคำตอบลงในสมุดก่อนนะคะ หนึ่งข้อจะมีทั้งหมดสองคำถามนะคะ คำถามแรกดูว่ามันคือของที่ถามของที่อยู่ใกล้ตัว หรือถามของที่อยู่ไกลตัว ถ้าถามของที่อยู่ใกล้ตัวต้องใช้ what's this แต่ถ้าถามสิ่งที่อยู่ไกลตัวต้องใช้ what's that นะคะ แล้วก็ตอบ is a ตามด้วยชื่อของคำศัพท์ชิ้นนั้นๆ คำถามที่สอง what color is it? What color is it? มันคือสีอะไร แล้วก็ is แล้วก็ตามด้วยสีของมัน ต่อไปค่ะเด็กๆ จากข้อหนึ่งแล้วนะคะ แบบฝึกหัดมีแค่สองข้อเองค่ะเด็กๆ ไม่ต้องเครียดนะ ต่อไปค่ะ ข้อสอง คุณครูมีรูปไม้บรรทัดมาให้และดูลูกศรค่ะ อยู่ไกลกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะถามด้วยคำถามว่าอะไรคะ สองจุดหนึ่ง What's this หรือ What's that เอาละ is a เหมือนเดิมค่ะ ใส่คำศัพท์ลงไป และคำถามข้อ สองจุดสอง What color is it? What color is it? Is ตามด้วยสีของมันนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆก็ค่อยๆเขียนนะคะ สามารถ stop คลิปแล้วค่อยๆเขียนเติมคำตอบลงไปได้นะคะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วค่ะ คุณครูมีกิจกรรม Super Kids Challenge ค่ะ ให้นักเรียนอัดคลิปสนทนาถามตอบเกี่ยวกับสิ่งของในห้องเรียน จากแบบฝึกหัด สอง ข้อที่นักเรียนได้ทำลงในสมุด หมายความว่าจากแบบฝึกหัด สอง ข้อเมื่อกี้ที่นักเรียนเขียนลงในสมุดใช่ไหมคะ นักเรียนก็อัดคลิปมาถามตอบให้คุณครูฟังว่าเด็กๆทำได้หรือเปล่านะคะ เป็นการฝึกพูด ฝึกซ้ำย้ำทวน และเด็กๆจะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Thank you. Goodbye.